สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ เจ็ด นะคะ จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านอารมณ์ในวัยเรียนค่ะ สมาชิกภายในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ คนแรกนะคะ นางสาวชติยาพรภักดี นางสาว Arisara Phimpru และดิฉันนางสาวภาพตะวันสุทธิศักดิ์ค่ะ ในช่วงของในช่วงวัยเรียนนะคะ ของเด็กมีอายุประมาณ หกถึงสิบสอง ปีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ จะยังไม่เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นมากนัก ก็จะเสียใจหรือรู้สึกไม่ดีกับคำพูดหรือสิ่งที่ตัวเองแสดงออกมามากแค่ไหน แต่ในช่วงวัยนี้นะคะ จะชอบการได้รับคำชมเป็นพิเศษค่ะ และจะอ่อนไหวได้ง่ายต่อการติเตียน การถูกเยาะเย้ย หรือการถูกถากถางค่ะ สิ่งสำคัญที่วัยนี้ควรพัฒนานะคะ ก็คือการรับรู้อารมณ์ของตนเองและผู้อื่น การควบคุมอารมณ์ของตัวเอง และแสดงอารมณ์ออกมาได้อย่างเหมาะสมค่ะ เรียนรู้ที่จะยอมรับข้อตกลงต่างๆ จริงๆ เด็กช่วงนี้นะคะ สามารถยอมรับข้อตกลงบางอย่างได้บ้างแล้ว แต่กฎบางข้อที่ผู้ใหญ่ได้ตั้งขึ้นมาค่ะ อาจจะไปขัดใจเด็กในช่วงนี้ในบางเรื่อง และอาจทำให้เกิดข้อสงสัยและก็เกิดอารมณ์รุนแรงได้ค่ะ อารมณ์ของเด็กในช่วงนี้มีดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือความกลัวค่ะ ความกลัวของเด็กในช่วงนี้นะคะ จะกลัวสิ่งที่เป็นไปได้เป็นไปได้ค่ะ จะเป็นจะกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้ จะเป็นการกลัวที่สมเหตุสมผลมากขึ้น แล้วก็จะไม่ค่อยกลัวในเรื่องของจินตนาการแล้วค่ะ และสิ่งที่เด็กในช่วงวัยนี้นะคะ กลัวมากที่สุดเลยก็คือ กลัวกลัวการไม่ถูกยอมรับ การถูกล้อเนื่องจากแตกต่างจากผู้อื่น การทำข้อสอบไม่ได้ การถูกทำโทษค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เด็กแต่ละคนก็จะมีปัญหากลุ้มใจหรือว่ามีความรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับการเรียนหรือมีปัญหากับครอบครัว ซึ่งจะแสดงออกแตกต่างกันไปค่ะ เช่น บางคนก็จะฟุบหลับอยู่ที่โต๊ะ ไม่มีสมาธิในการเรียนหรือว่าจะมีอาการซึมๆเศร้าๆ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความโกรธนะคะเด็กเขาจะมีการแสดงความโกรธออกมาที่แตกต่างกับผู้ใหญ่โดยสิ้นเชิงเลยค่ะอย่างเช่นว่าเมื่อผู้ใหญ่รู้สึกโกรธโมโหส่วนมากจะไม่แสดงออกอารมณ์นั้นออกมาโดยตรงหรือเก็บไว้ในใจแล้วก็ฝืนทำตัวว่าไม่ได้รู้สึก โกรธหรือรู้สึกอะไรเลย แต่เด็กนั้นส่วนมากเขาจะเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่ เขาจะมีความต้องการในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งการที่เด็กนั้นถูกตำหนิจะทำให้เด็กเกิดความโกรธได้ง่าย เขาจะแสดงออกมาเลยว่ากำลังโกรธอยู่ อาจจะแสดงออกด้วยการต่อสู้ทั้งทางด้านร่างกายและวาจา ซึ่งการลงโทษด้วยการตีนั้นก็จะเป็นการยิ่งทำให้เด็กโกรธมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาในเรื่องของอารมณ์ความรักค่ะ ซึ่งเด็กส่วนมากเขามักจะแสดงออกว่าไม่ต้องการความรักจากผู้ใหญ่ในที่สาธารณะ ซึ่งเด็กเขาจะมีความคิดว่าตัวเองนั้นโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จึงไม่ต้องการที่จะได้รับความรักแบบเปิดเผยโดยตรงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องอารมณ์ร่าเริง ซึ่งจะนำเสนอโดยคุณชติยาพรต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นด้านอารมณ์ความร่าเริงค่ะ โดยเด็กในวัยนี้นะคะจะมีความสนุกสนานกับการเล่นและรู้สึกมีความสุขกับความสำเร็จในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ซึ่งการได้พบกับความสำเร็จช่วยพัฒนาการรับรู้ว่าตนมีสมรรถภาพ การแสดงออกถึงความร่าเริง เช่น การได้มีการที่เด็กได้หัวเราะออกมาด้วยน้ำเสียงที่เสียงดัง หรือการที่เด็กได้เล่นหยอกล้อกันค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการควบคุม เป็นการควบคุมและพัฒนา ซึ่งเด็กในวัย หกถึงสิบสอง ปี เขาสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ แต่อาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ดีนัก ซึ่งเด็กในวัยนี้ พร้อมจะรับอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ และการปล่อยวาง โดยการที่ให้เด็กได้เข้ากับกลุ่มเพื่อน หรือให้เด็กได้ออกกำลังกายที่ต้องใช้กำลัง เช่น การเตะฟุตบอล หรือการว่ายน้ำ และให้เด็กได้มีกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น การปั้น การวาดรูป และการระบายสี ค่ะ สำหรับกลุ่มที่ เจ็ด ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟัง หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ